สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง The AMMmagine นะฮะ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ หน้ากากอัดอากาศป้องกันโควิด นี่ครับ หน้ากากตัวนี้ดูแบรนด์ซะก่อนนะครับ อันนี้ เอ่อเป็นไฟล์สลับข้างนะครับ คงไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ อันนี้ก็เป็นตัวอัดอากาศนะครับ ซึ่งทำมาจากอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับ ว่าผมเอามาจากอะไรนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆคุ้นกันไหมฮะ เนี่ยครับมันจะมีตัวพัดลมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกรองอากาศ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่า นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ คือตัวนี้นะครับผมเป็น เอ่อผ้าที่ว่าไว้ดักฝุ่น ดักฝุ่นละอองเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ข้างในนี้มีอะไรนะครับ ผมจะเปิดเปิดให้ดูนี่ครับ นี่ครับ อันนี้มีวงจรเล็กๆ แล้วก็มีพัดลมจะดูดเข้าทางนี้นะครับ เอ่อ เพื่ออัดอากาศเข้าไปยังตัว ตัวหน้ากาก ตัวนี้เท่ไหมครับ เพื่อนๆว่าเท่ไหม โอเค นี่นะครับ ผมแอบผ่านลิเธียมหนึ่งก้อนนะครับ สามจุดสอง โวลต์ไว้ในนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นวงจรชาร์จ ชาร์จแบตตัวนี้ แล้วก็เป็นวงจรที่ตัดต่อไฟนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดเพื่อให้พัดลมทำงาน อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะได้มาจากในวงจรของอะไรนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูท้ายคลิปแล้วกันว่าผมถอดมาจากอะไร ทั้งทั้งชุดเนี่ยก็คือถอดมาจาก อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็มีสายยางสายท่อพลาสติกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่ผ้ากรองอากาศก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ปิดฝานะครับเพื่อนๆ ปึ๊บ ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดหน้ากากนะครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่ามีท่อตรงนี้นะครับ เพื่อให้อากาศเข้ามาบริเวณใบหน้าเรา ใบหน้าเราก็จะเย็นนะครับ แล้วก็ได้รับอากาศที่เป่าเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เป็นผ้ายางยืดนะครับ อันตรงนี้ผมดักอากาศไม่ให้เข้านะครับ เพราะว่าโควิดเนี่ยมันอาจจะเล็ดลอดเข้ามาทางร่องจมูกได้นะ ผมก็เลยใส่ตัวนี้เข้ามานะครับ โอเคไหม เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ นี่ครับ แบรนด์อย่างเท่นะครับ แบรนด์อะไรไม่รู้ เพื่อนๆคุ้นกันไหม ไม่ได้โรคจิตนะครับ นิดนึงครับ เขาปิดไปแล้วนะครับ โอเค ผมใส่ให้ดูนะ สบายสบายครับ เนี่ยแล้วก็ผมก็มีสายคาดเอวนะเนี่ย นี่คือสายคาดเอว ก็ ใส่ไปแบบนี้ ได้แล้วนะครับ เออผมลืมบอกไปนะครับตรงนี้มันมีสวิตช์ ตรงนี้มันจะมีสวิตช์อยู่นะ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม ไอ้ขาวๆเนี่ย ผมกดเปิดนะครับ นี่ครับไฟสถานะติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อย่างกับไอ้มดแดง โอเค ผมใส่หน้ากากแล้วนะนี่ ปุ๊บ ได้แล้วครับผม ลมเย็นสบายมากเลยครับเนี่ยเพื่อนๆได้ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงลมที่มันเป่าเข้ามาไหม นี่นะครับไม่ไม่มีอากาศเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับผม ลมมันออกทางไหนนะครับลมออกใต้คางตรงนี้นะ ผมมีช่องอยู่นิดนึง ก็ หายใจสบายนะครับ เนี่ยครับ หันซ้ายหันขวาสบายนะครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆไปลองทำกันได้นะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้ทำยังไง โอเค ติดตาม Subscribe สวัสดีครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมถอดมาจาก เครื่องดูหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ทั้งพัดลมแล้วก็ตัวกรองอากาศเป็นของ เอ่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ เนี่ยครับมันจะมีลมเป่าออกมาเวลาเราจ่ายไฟ ไอหัวจุกนี่ผมทำมาจากไอ้ขาวๆนะเป็นพาร์ทวูดนะครับ ส่วนสีน้ำเงินนั้นก็คือเป็นฝาปากกา permanent นะครับ ก็เอามาดัดแปลงอุดรูของตัวพัดลมนะครับ แล้วก็มีที่ปั๊มน้ำดูดน้ำของ ไอ้น้ำ เอ่อน้ำขวดนะครับ เพราะสายยางมันนิ่มดีนะครับก็เลยเอามาใช้ อ่าทีนี้เรามาขึ้นโครงหน้ากากกันนะครับ อ่าหน้ากากเนี่ยผมขึ้นโครงกับ วัสดุพลาสวูดนะครับซึ่งกรีดกับคัตเตอร์ได้ ก็ทำเป็นโครงขึ้นมานะครับแล้วแต่สไตล์เลยนะครับอันนี้ไม่ได้ fix อันนี้ผมก็ทำมั่วไปนะครับไม่ได้วงไม่ได้วัดอะไร เพราะว่า เออ เราจะเอามาทาบที่หน้าเนี่ยก็ เราก็ไม่รู้นะครับว่าหน้าเรา กับไอ้เนี่ยมันจะพอดีหรือเปล่าเราก็ทำมั่วไว้ก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ หยอดกาวนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากทำก็อาจจะเอาหน้ากากสำเร็จรูปมาทำก็ได้นะ อันนี้ผมก็ เอ่อ ถ้าไม่ทำกับวัสดุพาร์ทวูดแล้วก็ไม่ทำขึ้นมาเองเนี่ย เดี๋ยวจะไปหาว่า เอ้ย มันไม่ได้ประดิษฐ์เองเนี่ย อะไรเงี้ย ก็ <laughs> ก็ผมก็ คือมันมืดแล้วด้วยแหละ ผมก็ไปซื้อหน้ากากไม่ทันนะครับ ผมก็เลยทำเอง อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการหยอดกาวนะครับ เพื่อนๆ เอ่อ หน้ากากตัวนี้ก็ ผลิตมาเพื่ออะไรนะครับ คือเวลาเราใส่หน้ากากทั่วไปเนี่ยมันคันนะครับ เวลาเราหายใจออกมาเนี่ยมันจะแบบ โอ้โห มันคันในจมูกบ้างอะไรบ้างนะครับ โอ้โห มันจมูกมันเป็นสิวบ้างแหละ คันยิบยับยิบยับเลยนะครับ ต้อง ต้อง ต้องเปิดระบายอากาศอะ แต่ตัวนี้ผม ผมจะทำให้มันอัดอากาศเข้าไป เดี๋ยวตอนนี้ขึ้น ขึ้นโครงอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ทนดูวิธีขึ้นโครงผมหน่อยนะว่าใช้อะไรบ้างนะครับ นั่งมั่วไปหมดนะครับ ใช้เวลาตรงนี้ก็พอสมควรนะ ในการขึ้นโครงของไอ้หน้ากากนะครับ แต่วัสดุนี้มันจะเบานะครับ มันไม่ขึ้นรา แล้วก็มันไม่งอไม่โก่งงอไม่พอง แข็งแรงพอสมควร หาซื้อได้ตามร้านป้ายทั่วไปนะครับ หาซื้อได้ตามร้านทำป้าย บอกเขาว่าแผ่นพลาสวูด ห้ามิล ห้ามิลลิเมตรนะครับ มันแผ่นใหญ่มาก ผมก็เอามากรีด เดี๋ยวขึ้นโครงอีกนะครับ รออีกนิดนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ให้ดูว่ามันขึ้นโครง โอ้โห ผมขึ้นโครงตัวนี้เป็นหลายชั่วโมงนะ หยอดกาว อันนี้ผมกรีดแล้ว เสร็จแล้ว ผมกรีดเก็บ เก็บขอบ เก็บนิดนึง ให้มัน smooth ให้มันแบบไม่มีสันมีเหลี่ยมเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะมาทำลายหน้าอันหล่อเหลาของเรา นี่ หน้าใครวะ ทาแป้ง แป้งธนาคารด้วยนะ ทาแป้งธนาคารนะครับ ช่วงนี้อยู่ช่วงโควิดไม่มีตังค์ซื้อครีมดีๆมาทานะครับ ก็เนี่ยครับ เห่า เห่าอยู่ในกรงนะครับ ยิ้ม อ่า ยิ้มครับ ตาลอยแล้วครับ เมากาวตาลอยแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ก็ขั้นตอนแบบปิดนะครับ ปิดช่อง ทำไมผมทำอย่างนี้คือมันได้มี texture นะ คือ texture เนี่ยก็คือแบบ เออ จะได้ดูแบบมีมิติ แหวกแนวเป็นหน้ากากแบบแนวพัง แนวแบบหนังอะไรหนังไซไฟเรื่องหนึ่งอะครับ อะไรนะ ผมจำไม่ได้อะ ที่มันใส่หน้ากากแล้วขับรถวิ่งไล่กันในทะเลทรายอะ เออ ผมจำไม่ได้อะ ผม ผมดมกาวเยอะสมองไม่ดีนะครับ นี่ เป็นไงล่ะ อุดทุกช่องแล้ว แต่อุดอย่างนี้มันก็ยังมีอากาศเข้า นี่ผมเลยใช้พุตตี้นะครับ วอลพุตตี้ ที่ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไป เนี่ยครับ จะเอามาอุดรูรอยรั่วนะครับ ขี้เกียจใช้ เอ่อ สีโป๊นะฮะ มันผสมอะไรมันยุ่งยากนะครับ แบบอันนี้ใช้ พุตตี้โค้ดนะครับ เนี่ยครับ เอามือไล้ไปเลย ตามหลืบตามสันตามร่องนะครับ เก็บร่อง มันก็ smooth ได้เหมือนกันแหละครับ อีกอย่างหนึ่ง การทำวิธีนี้มันจะเร็วกว่านะครับ แล้วก็เราไม่ได้ต้องการความแข็งแรงอะไรมากมายเหมือนสีโป๊รถยนต์นะครับ นะครับ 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 โอเค โป๊ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนมีหลืบมีช่องมีอะไรก็ ถ้าเราโป๊ไม่ดีเนี่ย โควิดมันเข้าได้นะ เออ เพื่อนๆเห็นไหม โควิดเล็ดลอดมาตามรูนั้นนิดตัวเดียวเนี่ยก็ เราก็ทำให้เราแบบ อาจจะ ช็อกนอนโรงพยาบาลนะครับ นี่เป็นไง รอให้มันแข็งนะ รอให้มันแข็งครับ นี่เห็นไหมครับ เพื่อนๆ ความแข็งแรงไม่ต้องเป็นห่วงนะ อันนี้ตัดท่อยางแล้วนะครับ ท่อยางตัวนี้ ซื้อมาในราคา สี่สิบ บาทนะครับ เป็นตัวดูดน้ำ ของน้ำขวด ใหญ่ครับ ที่ก็มาขายทั่วไปอ่ะ เพื่อนๆหาซื้อตามตามร้านวัสดุก่อสร้างเนาะ อันนี้ผม ใส่ดอกครัวซองอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ขนมนะครับ ครัวซองเนี่ยก็คือ ดอกเจาะคว้านรู นี่ครับ ขวานเฟี้ยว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 เลยนะ โอเค ได้รูแล้ว รูเนี่ยพอดีเป๊ะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่มิล สิบสองมิลมั้ง สิบสองหรือสิบห้ามิลนี่แหละ รูอ่ะ เออ สอดเข้าไปวัดก่อนนะครับ วัดปุ๊บ เอ๊ะ มันพอดีไหมวะ หายใจ เวลาลมมันดันขึ้นมา มันก็เข้าที่คาง เสยเข้าที่จมูกพอดีนะ คือเต็มเต็มปอดอะครับ เต็มเต็มปอดไปเลย ก็ ไม่ต้องไป หลบหลีก อ้อมเข้าแก้มเข้าอะไรสันจมูกอะไรก็อัดเข้ารูจมูกเราเลยนะ นี่ครับ ใส่ให้ดู เห็นไหมครับ มันจะออกมาลักษณะนี้นะ นี่ผมขัดแล้ว ขัดไปแล้วแล้ว เดี๋ยวผมก็ทำสี นี่พ่นพ่นรองพื้นแล้วนะ เอ สีนี้มันก็ยังไม่สวยนะ เดี๋ยวผมจัดสีให้เพื่อนๆร้องไอ้ยาเลย นี่ ดูซะก่อนครับลวดลาย ลวดลายอะไรเพื่อน โอ้โห ซีดเลยนะ ซีด เพื่อนๆเห็นแล้ว ร้องซีดไหมฮะ แหมมันปิดซะแล้วนะ อดดูเลยเพื่อนๆเอ้ย เซ็งฮะ ถ้าถึงขั้นตอนนี้แล้วก็เพื่อนๆถูกใจก็กดติดตาม Subscribe ช่อง บ้างก็ดีนะครับ ทำไปก็ไม่มีใครดูครับ ก็อันนี้อยากทำให้เพื่อนๆแบบ นำไปใช้นะ ผมใช้แล้วเนี่ย มาบรรยายคลิปนี้ผมใช้แล้วผมบอกผมเลิกเป็นภูมิแพ้ไปเลยนะครับ เพราะร้านผมขี้ฝุ่นมันเยอะเป็นร้านทำป้ายนะครับ แต่ผมได้ตัวนี้ผมเปิดทั้งคืนอะ แล้วผมไม่ไม่คันไม่อะไรผมนอนหลับสบายเลยนะ คือไม่ไม่มีอาการแบบคันที่หน้าหรือว่าแบบ หายใจฟีดฟาดอะไรเข้าขี้ฝุ่นไรฝุ่นอะไรเงี้ย ไม่มีเลยนะครับ คือเมื่อก่อนเป็น ไรฝุ่นเนี่ยหรือว่าเป็นแพ้อากาศเนี่ย แพ้ฝุ่นเนี่ยผมขอบตาโบเลยนะครับน่ะเพื่อนๆเห็นรูปตั้งต้นไหมครับผม ตอนต้นเนี่ยผมตาไม่โบแล้วนะ ผมใช้ตัวนี้มาหลายวันแล้วเพิ่งได้มาทำคลิป โอเคนี่ผมลองดูนะว่าเท่ไหมเพื่อน นี่ครับมี ที่ส้มๆนั้นก็เหมือนระบายอากาศจากล่างขึ้นบนไปที่แก้มอะไรเงี้ยนะ ก็นิดนึง texture อันนี้เข็มขัด เอามาจากอันไหนไม่รู้ครับนึกไม่ออกแล้วเป็นกระเป๋าสะพายอะไรสมัยก่อนของผมอะ ขันไปเลย ขันไปติดกับหม้อกรองเลยครับ ใช้ ดอกสว่านหัวเจาะ นะครับ เขาเรียกดอกสว่านหัวนูน ปลายปลายสว่านนะครับ ไปซื้อได้ตามร้านก่อสร้างทั่วไปนะ นี่ขันไปเลยเพื่อเราจะทำเข็มขัดเห็นไหมครับ อันนี้ไส้กรองมันมาแถมมาเลยนะเราไม่ต้องมาซื้อไส้กรองอะไรเงี้ย เออผมลืมบอกไปเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยผมซื้อมาสมัยก่อนสี่ร้อยนะแต่ใช้ได้สักเดือนมันร้องแบบเสียงดังสนั่นผมเตะมันกระเด็นเลยครับแตกเลย คือมันหนวกหูมากอะเฟืองกลไกมันไม่ดีนะครับใช้ไปสักพักมันก็พัง ถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยซื้อดีๆไปเลย แต่ก็ขอบคุณเขานะที่ ทำมากลไกมันไม่ work เท่าไหร่ผมก็เลยได้มาทำสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะ เออ อาจจะพูดมากสักหน่อยนะครับอยากให้เพื่อนๆ เอาไปใช้งานจริงๆนะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ติดโควิดอีกเลยนะในชาตินี้ถ้าใส่ใส่ทั้งชาตินะ เออตอนอาบน้ำตอนเข้าห้องน้ำตอน อะไรทำจิปาถะเพื่อนๆก็ใส่ตลอดนะ เออ เนี่ยครับสวิตช์ มันโผล่มาเห็นไหมครับอันนั้นรูชาร์จนะครับ มีไฟสถานะโอเค ผมลองกดแล้วมัน work เนี่ยเดี๋ยวเราก็หยอดกาวซิลิโคนนะครับ โอเค ผมเอาถ่านมาขูดเพราะว่าผมจะบัดกรีสายไฟเข้าไปที่ถ่านนะ ถ่านตัวนี้มันเป็นถ่านลิเธียมนะครับผม แรงดัน สามจุดสอง โวลต์ กระแสเนี่ย สองพัน มิลลิแอมป์เองหรือว่า สอง แอมป์ตีว่า สอง แอมป์นะครับ ไม่ได้ใช้แบบถ่านกระแสเยอะๆเพราะว่า มันมีอยู่แล้วนะครับใน ในหุ่นเนี่ยในหุ่นหุ่นยนต์ดูดดูดฝุ่นเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับฐาน ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะซื้อฐานที่กระแสสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้เพื่อนๆดูปุ๊บ อ่าได้ยินเสียงไหมครับผม ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยมันมันมันอัดอากาศออกไปแล้วนะ เดี๋ยวผมหาวิธีแอบ ฐานแอบวงจรก่อนนะครับ ใส่เข้าไป มาถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆทำได้ไหมครับก็ เห็นไหมครับมันไม่ยากอะไรนะครับ เรา ซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาสักตัวหนึ่งสี่ร้อยบาทนะครับ แล้วเราก็มารื้อได้ทั้งถ่านทั้งวงจรทั้ง ไส้กรองอากาศ นะครับ ส่วนหน้ากากกับท่อเนี่ย เราก็ไปร้านวัสดุก่อสร้างเราซื้อหน้ากากซื้อท่อมา modify ตามที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็ใช้งานได้เพื่อนๆจะอาจจะปลอดภัยจากโควิดนะครับผมหวังดีจริงๆผมทำงานอยู่ที่ร้านเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนหรอกครับแต่ว่ามีลูกค้ามาที่ร้านบ้างก็ ความเสี่ยงมันก็น้อย แต่อีกอย่างหนึ่งผมแพ้อากาศนะครับผมก็เลยอยากจะทำตัวนี้ ขึ้นมาให้เพื่อนๆแบบนำเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้จริงนะ เพื่อนๆอาจจะ ติดโลโก้อื่นที่ไม่เหมือนผมนะแต่ติดโลโก้ผมเนี่ยเพื่อนๆทำตามได้นะ รับรองคนมองทั้ง ทั้งทั้งซอยครับ เขาอาจจะบอกมองแล้วเขาคิดว่า โรคจิตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ไฟติดแล้วนะ เห็นไหมครับกดติดกดอีกทีกดดับนะครับสวิตช์มันเป็นอย่างนั้น โอ้ยตอนนี้มือถือผมร้อนแล้วนะครับผม ผมบรรยายจนมือถือร้อนเลยนะครับ คลิปมันยี่สิบเอ็ดนาทีนะ เอาฝากเพื่อนๆดูจนจบแล้วกัน คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาตินะ <laughs> ผมก็ทำแบบ เล่นๆให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เพื่อนๆอยากจะทำให้คนที่รักทำให้พ่อแม่ ทำให้แบบ คนที่เสี่ยงต่อโรคนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยใส่หน้ากากทั่วไปมันร้อนนะครับมันคันเนี่ยเพื่อนๆทำยังไงล่ะเออก็เอาตัวนี้อัดอากาศเข้าไปนะ เขาจะได้เออมีอากาศที่ดีใส่ได้ตลอดเวลาใส่ผมใส่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยผมบอก อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าลมที่มันเข้ามาเนี่ยมันเย็นสดชื่นแล้วก็สะอาดนะครับ โอเค ผมเชื่อมสายแล้ว นี่ครับ เจาะเอาสายออกมาจากกล่องนี่เห็นไหมครับ ผมหยอดซิลิโคนเข้าไปแล้วนะเพื่อนอันนี้ละขั้นตอนนิดนึงนะอ่ะ เดี๋ยวหยอดซิลิโคนเก็บสายหน่อยนะครับผม เห็นไหมฮะ ยิงกาวนิดนึง พออยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ ในคลิปเนี่ยตีสามนะครับ นั่งทำคลิปตีสามนะครับ โอ้โห ตำรวจขับผ่านดีๆไม่จับผมนะครับ คือมันว่างครับ โควิดมันไม่มีงานผมก็เลยทำสิ่งประดิษฐ์นะ งานมันเงียบมาก ก็เลย มาทำสิ่งประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์ดีกว่านะครับ เท่ไหมครับ เพื่อนๆเห็นถึงขั้นตอนนี้แล้ว ยิงกาวปิดรูอากาศหน่อยนะครับผม นี่ยางกางเกงในนะฮะ เพื่อนๆ หาซื้อได้ตามร้าน อะไรอะศึกษาภัณฑ์หรือว่า ร้านผ้าทั่วไปนะ ยางยืดขอบเกงในหรือว่ายางยืดเอ่อ ขอบกางเกงอะไรเงี้ยครับ ซื้อได้ อันนี้ผมก็ ขอของ พี่ช่างเย็บผ้าแถวที่ผมอยู่เนี่ยแหละครับ ให้เขาสิบบาทนะครับ เขาไม่ยอไม่เอานะครับ เขาให้มาฟรีๆ ก็เลยได้มานะครับ หยอดกาวเฉยๆก็อยู่แล้วนะครับ เพราะวัสดุพลาสวูดเนี่ยมันได้อยู่ อันนี้ เหมือนหนังกระติกอะฮะ ใช้หนังกระติกก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย นี่ผมเสียบชาร์จ เสียบชาร์จนะครับ ไอ้ที่ชาร์จเนี่ยมันมันอยู่ในวงจรนั้นแหละครับ วงจร ที่มันมากับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องทำวงจรชาร์จอะไรเลยเนี่ย แค่ทำแค่นี้ครับ สายสีดำนี่มันก็ให้มา อันนี้ ลองใส่ให้ดูเนาะ นี่ผมลองใส่ให้ดูนะครับ ผมยาวนิดนึงนะครับ ไม่กล้าไปร้านตัดผม โอ้โห ถ้าจะไปร้านตัดผมผมต้องใส่เครื่องนี้นะครับ ผมบอกตรงๆเลยเดี๋ยวผมทำอาจจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยใส่ไอพรฮับนี่แหละ แล้วผมก็ไปนั่งร้านตัดผมนะ ดูที่ว่าเขามีปฏิกิริยายังไง ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำก็ คอมเมนต์มานะ เออ อยากเอาฮาหรือว่าอยากเอาเอา บ้าๆบอๆโหดๆเนี่ยบอกได้นะ นี่ เท่ไหมครับ โอ้ย ฝากเพื่อนๆกด ซับสไครบ์ ฝากติดตาม กดกระดิ่ง ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ